พร้อมพร้อม
โอเค ลุย
จะไปจาก Origin เลยแล้วกัน
เพื่อ เพื่ออัดคลิปเสร็จเดี๋ยวจะได้เอาไปลงในใน YouTube
หาเรื่องหาเรื่องคาร์
<laughs> หาเรื่อง
easy โซเมอร์โดโอเลยเนี่ย
เออ
<laughs>
ก็เรา damage ไม่ถึงไงล่ะ ไม่ damage ถึงอะไรเออจับธรรมดาจับเลย
นอร์มอลดูก็ไป ขี้เกียจ
จับแล้ว
เดี๋ยวผมเบิร์ดต่อต่อแป๊บนึงรอแหวนคุณดาวกลับไปกัน
เอ้ย คุณมี cooldown แหวนอยู่นั่นเลย เออ Origin สวย
ใช่ ผมใช้คอนกับ มันแรงพอกันเลย เนี่ย
ปึ้งเรียบร้อย
ตายแล้ว
ประตูซ้าย
ลุก ใช่ใช่ใช่ มองสีประตู ประตูเสือเป็นแดง งูเหลืองเล็ก
สรุปก็คือ Origin ใช้ไม่ได้เพจสอง ถ้า damage ประมาณเนี้ย ปักกับค่าให้หน่อย จับเลย จับชุบ สวย ยาวไป ยาวไป ฝากเดินเชือกให้หน่อยนะ โอ้ย ไม่โดนเชือกก็
ๆบินมาพอดี โดนให้กัน เจอละ
ง่ายจัง ไวด้วย
จะบินแล้วระวัง
ผมอมตะนะ สัญญาว่าจะไม่โดนไม่โดนนกช่วงหนึ่ง
เดี๋ยวรถเส้นฝั่งนี้กันเดี๋ยวตามไป สักสองเส้นกัน
พอแล้วมาเลยมาเลยมาชนเลยมาชนเลย มามาตีบอสมาตีบอส
ไม่ดีละไม่ดีละฝั่งนี้ต้องเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ม่วงม่วงน้อยไปละเอาม่วงหน่อย
ตตอนนี้แต้มมันลดเรื่อยๆนะนกอ่ะ
ได้คุณขอบคุณ เอ๋ไปละได้เลย
ก็อย่าให้ต่ำกว่าเก้าร้อยอ่ะน่าจะดีสุด
ตายละไม่ต้องทำอะไรละตายชัวร์รอเลย
อืม
ผมไปยืนนั่น
อ่าเล่นเล่นขวาไอ้เล่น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 ขวาก่อน ปื๊บ โอเครถเหลือง สวยมาอยู่นี่เลย กระโดดกระโดดก็ได้กระโดดเรื่อยๆ โดนเชือกอีกนะเดี๋ยว ลงมาล่าง โอเค ไป ซ้ายบน ซ้ายบน เดี๋ยวเล่น มาเล่นนี้เลย ขวา ขวาสุดเลิศ
เกตเกตเกตฟ้ามันจะแตกแล้วเกตกันแล้ว
ไม่เป็นไร อ่าฮะ โอ้ เฮ้ย กระโดดมาสิ เออ ไม่ออริจินนะ ลองตาย สวย
เกตจะแตก
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เดี๋ยวผมขอตีให้เหลือสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน เฮ้ย
บนบนบน
บนเหรอ โอเค ลงล่าง
ลงเชือกฝั่งนู้นนะฝั่งนี้ไม่มี
คนละเส้นคนละเส้น ไอ้คนละฝั่ง
อยู่บนตัวนี้
อือฮึ มามาช่วย
ลงล่างลงล่าง
มาช่วยผมดีกว่ามา มาอยู่ฝั่งนี้ไหม
เกตฝั่งมันเปลี่ยนเกินไม่อยู่
อืม เอาเร่ง เร่งม่วงก่อนเลย ระหว่างรอเบิร์ด
มาอีกนึง
ไป ลงมาเล่นละล่างซ้าย ลองฟ้าเลยนะ แก เร่งเหลืองตรงนี้ มาเล่น เอ้ย บน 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 ชิบหายละ กระโดดนะ พยายามกระโดด
อยู่ล่างอยู่ล่างวาไปละข้างบนข้างบน
โอเค ลงล่าง เบอร์สามสองวิ เหมือนเดิมนะ
ไปไหนล่างวะ
ล่าง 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 ล่าง
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
โอ้ยเชี่ย โอ้ย คันหูอยู่พอดีเลย
อีกสี่สิบวิขึ้นบนขึ้นบนลงล่าง
โอเคลงล่าง อ่ะ จบ เดี๋ยวพอมันลงมาล่างก็เดี๋ยวอัดมาเลย
ออริจินนี่อีกสิบยี่สิบวิอะรอ
ยี่สิบวิเหรอ
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
งั้นก็โดนเชือก แล้วก็ค่อยช่วย ช่วยทำ ช่วยทำ damage เลย โอ้โห มด
โอเคมาละเบอร์อะไรนะไม่ได้เบอร์อะไรต่อไปแล้วกัน
ตีเข้าเลยตีเอ่อตอดตอดตอด damage เข้าเอ้ยเที่ยเอ้ยเหลือง เพิ่มเหลืองก่อนเพิ่มเหลืองก่อนโอ้ยมันทำไมมันอยู่แต่ฝั่งนี้วะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ฟัง เดี๋ยวรถเนี่ย
มาเล่นล่างเล่นล่างล่างซ้ายล่างซ้าย
มุก
มาล่างซ้ายเลยมาดูเชือก
ล่างซ้ายนะ
เร่งเหลือง
มาละมาละ ลงล่าง
ไม่ต้องละอัดเลย เดี๋ยวเข้าไปเสร็จแล้ว
อ๋อเจ็บแสบ
origin นะ เดี๋ยวฟังฟังฟังผมบอกให้สัญญาณ
อืม เปิดเรียงบัฟไว้ก่อน
origin กดเลย โอเคเราใช้เวลาอ่าเจ็ดนาที เจ็ดนาทีสามสิบวิ
ต้องไปต้องไปหานกก่อนไหมเนี่ยสภาพเนี่ย
อ่าไปหานกก่อน หานกด่วนๆเลยสองคนเลย พยายามกระโดดลอยนะกระโดดลอยถ้ามานกอ่ะ สวยพอแล้วพอแล้วหนีหนีหนีกลับหนีกลับ หนีเลยเดี๋ยวผมลากลากบอสเอง โอเคลากมาแล้ว เล่นกลางนะเล่นกลาง อย่ามาตรงนี้อย่ามาตรงนี้ โอเคสวย เดี๋ยวผมลากก่อน โอ้ย เอ๊ะตามคุณคนนี้เหรอ
อืมมันกึ่งกึ่งตาครับหมาแตกหมาแตกตีลิงละโว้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 
ทำไมมันลากไม่ไม่ได้วะ
ระเบิดตัก ลากแค่นี้
โอ้ย กดคุณโคนี่มีกด เอ็ม ซี Chat ด้วยหรือเปล่า ผมลากไม่ได้อะ
ไม่กด
โอเคลากได้แล้ว
ลากอย่างนี้แหละ
ออกเลยออกเลยออกมาเลยออกไปเลยออกไปเลย ไปฝั่งโดนโดนซ้ายหน่อยโดนซ้ายหน่อยเอ้ยโดนขวาหน่อย
โดนลิงฟาดไง โดนลิงอะไร
อืม อย่าแช่หยุดอย่าแช่อยู่ที่เดิมนะ อย่าแช่อยู่ที่เดิมนะออกมาเลย ได้แล้ว ฝากล่อหน่อยลากล่อกลางให้หน่อย
รออยู่กับที่อะได้
อืม
อยู่ตรงนี้เราไม่ต้องไปหมามัน
นกจะแตกแล้วนกจะแตกนกจะนกจะแตกแล้ว
มันจะตีบเลี้ยว มันจับเวรละ
ไม่เป็นไร
เอื้อไอ้ สไลด์กลับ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  ลองติดโควิด
ฝากล่อให้หน่อย
ติดโควิดปะวะไม่ใช่ ไปเลยไปเลยไปเลยมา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  จับกูอีก รอให้อยู่
ฝากตี Carling เรื่อยๆ
ตีเหรอ เกือบจับไปแล้วใช่ไหม มันกินได้
อืมจับไปเลยจับสกิดไปเรื่อยๆ
โอเคเลือดหมดราคาลิง
โอเค ไม่ต้องมาไม่ต้องมาทางนี้ไม่ต้องมาทางนี้ผมกำลังตีไอ้เรื่อยๆอยู่
เอ๊ะคุณหลบมึงจับไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อือหือคอมโบประตูหายเลย
โอเคแตกแล้ว คราวนี้เล่นกลาง
จับอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห มันต้องออริจินแล้วล่ะทรงเนี้ย
อืม origin ได้ origin ไปเลย burst ได้ burst ไปเลย
เปล่าที่ไม่มา เฮ้ยทาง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 
โอ้ย หืม
เมื่อกี้เมื่อกี้อันเนี้ยเมื่อกี้ตายเลยถ้าโดนเนี่ย
ก็โดนดีดก่อนไง เราจบก่อน
โอ้แม่ง
<laughs>
โหเราโคตรชั่วร้ายเลย
เฮ้ย แต่อย่างน้อยพวกเราก็จบนะ เนี่ย Carling Easy
Easy แหละถึงไม่มีบางก็จบได้แหละแค่ว่านานหน่อย
โอเค จบแล้ว
ไม่ได้ยาก
<laughs> มัน มันก็ไม่ได้ยาก <laughs>